สามสิบ กันยายนนี้ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อจะปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ สามารถจะฉีดได้ที่ไหนอย่างไรนั้น มาติดตามกันค่ะ จากกรณีที่ประเทศไทยได้ปรับให้โรคโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้ออกมาแจ้งข่าวนะคะว่า ทางศูนย์จะเปิดให้บริการวันสุดท้ายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้จำนวนการรับวัคซีนในภาพรวมจะเป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขตั้งเอาไว้นะคะ แต่วัคซีนยังมีความจำเป็นในกลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวกลุ่ม หกศูนย์แปด ดังนั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป สำหรับผู้ที่ประสงค์ฉีดวัคซีนสามารถรับบริการได้ที่สถาบันโรคผิวหนังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งจะเปิดให้บริการจุดฉีดวัคซีนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ โดยจะทำการเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เปิดให้บริการทั้งรูปแบบการจองคิวล่วงหน้า และการลงทะเบียนณจุดฉีดหรือ Walk in ค่ะ ได้ทั้งคนไทย ต่างชาติ ต่างด้าว อายุตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปทุกเข็มด้วย